The Highlighter from CBRE อสังหาจะเป็นเรื่องใกล้ตัวและเข้าใจง่ายมากขึ้น
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ The Highlighter from CBRE กับผมจ๊อบรัฐวัฒน์หัวหน้าแผนกวิจัย CBRE ใครที่ติดตามซีรีส์นี้อยู่ คงรู้ว่าช่วงนี้ผมหายหน้าหายตาไปพักหนึ่งเลยนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับพอดีช่วงนี้งานยุ่งๆ เลยไม่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกันเท่าไหร่ แต่ยังไงก็ทาง CBRE Thailand Podcast เนี่ยก็ยังมีซีรีส์ออกมาให้ฟังกันเรื่อยๆ ตั้งแต่เราเริ่มทำ podcast กันมาเมื่อต้นปีนะครับผมก็มีได้พูดถึงทิศทางตลาดอสังหาในหลายๆ sector ไว้ ตั้งแต่ตลาดที่พักอาศัย ตลาดออฟฟิศตลาดโรงแรมนะครับรวมไปถึงตลาดที่ภูเก็ตด้วย แต่นั้นก็ยังถือว่าเป็นเพียงแค่ไม่กี่ส่วนของ property market ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มาถึง EP ที่ 9 นี้เนี่ยเป็น EP ส่งท้ายปี 2564 แล้ว ผมเลยอยากจะสรุปภาพรวม sector หลักๆ ที่เรียกได้ว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงกันค่อนข้างชัดเจนของปีนี้นะครับ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาพูดถึงตลาดหลักๆ ก็คือตลาดที่อยู่อาศัย ตลาด retail โรงแรม แล้วก็ออฟฟิศกันนะครับว่าในปีนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง ในด้านตลาดที่อยู่อาศัย ผมคงเริ่มด้วยเรื่องของคอนโดมิเนียมก่อนละกันนะครับ เพราะว่ามีตัวเลขที่น่าสนใจมากซึ่งก็คือตลาด downtown เนี่ยหรือตลาดกลางเมืองกรุงเทพเนี่ยครับไม่มีการ launch project ใหม่มาเป็นเวลา 6 เดือนติดต่อกัน ตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่ 2 เป็นต้นมา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในขณะที่ตลาดรอบนอกเนี่ยก็ยัง active อยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เท่ากับช่วงที่เป็นก่อนโควิดนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือจำนวนของ speculative buyers นะครับหรือว่าผู้ซื้อเพื่อไปทำกำไรเนี่ยหายไปเยอะมาก ทั้งผู้ซื้อชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเองนะครับเนื่องจากสภาวะทางการเงินที่จริงๆก็ลำบากขึ้นทุกวันในทุกๆประเทศในทุกๆที่นะครับผมเลยมองว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย เราคงเห็นโครงการที่เปิดตัวแล้วขายหมดทันทีเหมือนเมื่อ 3-4 ปีก่อนเนี่ยน้อยลงนะครับเพราะว่าผู้ซื้อจะใช้เวลาในการตัดสินใจเยอะขึ้นมาก แล้วก็ผู้ซื้อหลังๆมานี้เนี่ยเขาก็เข้าใจตลาดมากขึ้น แล้วก็ selective มากขึ้นด้วย ในส่วนของตลาดบ้านแนวราบนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่า landed housing เนี่ยก็เป็นอีกปีที่ active มากๆเหมือนกัน เพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยหลายๆ คนอยากที่จะอยู่ในบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่และความเป็นส่วนตัวสูงมากกว่าการอยู่ร่วมกันในแบบของคอนโดมิเนียม ถึงขั้นที่ว่า developer หลาย ๆ เจ้าเนี่ยไม่มีสต็อกพอที่จะขายให้กับลูกค้าเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามีการขายออกไปค่อนข้างเยอะมากตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ และการสร้างโครงการใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาประมาณ 1 ปีนะครับคร่าวๆ กว่าจะออกมาสู่ตลาดได้ โดยทาง Developer เองเนี่ยบางรายเนี่ยเขาไม่ได้มี land bank อยู่ในมือ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาโครงการเนี่ยนานสักหน่อย เพราะว่าต้องดูเรื่องของการปิดดีลซื้อขายที่ดินด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการขาดสต็อกในบางช่วงในการขายนะครับ ไม่เพียงแต่ ความต้องการที่มากขึ้น แต่ทาง developer เองเนี่ยก็ต้อง create design ใหม่ๆของบ้านเนี่ยเพื่อให้ตอบโจทย์กับลูกค้าช่วงหลังโควิดด้วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ flexible space ที่มากขึ้น เพื่อให้เหมาะกับการทำงานที่บ้าน หรือเพื่อใช้ไปในการปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆ ตามสถานการณ์ที่มัน uncertain ในอนาคตด้วยเหมือนกันนะครับ และแน่นอนอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การซื้อบ้านเดี่ยวในช่วงหลังๆนี้เนี่ยมันดูดีขึ้นมาเนี่ยก็คือเรื่องของการขยายของ infrastructure ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถไฟฟ้าทางด่วนถนนหนทางต่างๆเนี่ย แต่ก่อนนะครับหลายๆคนจะซื้อคอนโดไว้ในเมืองเพื่อความสะดวกสบายนะครับในการเข้ามาทำงาน การใช้ชีวิตในย่านกลางเมืองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อรถไฟฟ้ามันขยายไปในหลาย ๆ มุมของกรุงเทพแล้วทำให้การซื้อบ้านในโซนที่เคยดูว่ามันไกลจากเมืองมากๆเนี่ยมันดูสะดวกสบายขึ้นมันดู convenience ขึ้นนะครับและแน่นอนคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ยังเลือกที่จะอยู่บ้านเดี่ยวมากกว่าอยู่คอนโดมิเนียมถ้ามันอยู่ในราคาเดียวกันที่มันสามารถจับต้องได้นะครับแต่ถึงแม้demand จะมีอยู่ในตลาดเนี่ยเรื่องที่จริงๆค่อนข้าง concern เนี่ยจะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องสภาพคล่องทางการเงินของผู้ซื้อ เพราะหลาย ๆ คนก็โดนพิษโควิดกันไปไม่ใช่น้อยเลยนะครับ และทางธนาคารเองก็เข้มงวดมากขึ้นนะครับในการปล่อยกู้ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาในการกู้ไม่ผ่านมากขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราคงต้องจับตามองกันในปีข้างหน้าต่อ ๆ ไปนะครับ ตลาดต่อมานะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือตลาด retail นะครับหรือเรียกว่าช้อปปิ้งละกัน เรียกได้ว่าเป็นตลาดที่ต้องปรับตัวกันอุตลุดเลยนะครับในเวลาเกือบ 2 ปีที่ผ่านมา เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงทั้งจากทางมาตรการต่างๆของภาครัฐนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของทางลูกค้าเองที่เขามี shopping behavior ที่เปลี่ยนไปอย่างมากนะครับในช่วงโควิด ในด้านดัชนีของความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับหรือว่า consumer confidence index เนี่ยก็ตกลงไปอยู่ในจุดต่ำสุดตั้งแต่มีการเก็บข้อมูลมาเลยตั้งแต่ปี 1998 นะครับในเดือนสิงหาคม แต่ในช่วงนี้เนี่ยข้อดีก็คือกำลังค่อยๆ recover กลับมาอย่างช้าๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้กลับไปในจุดที่มันเคยเป็น เหตุผลหลักๆที่มันทำให้ตกไปก็คือความไม่แน่นอนในตลาดนะครับและการที่ธุรกิจหลายๆอย่างเนี่ยเขาไม่สามารถเปิดมา operate ได้อย่างตามปกติ แล้วก็หลายๆ คนเองก็ต้องสูญเสียรายได้ ในส่วนของที่เป็น disposable income ที่เอามาจับจ่ายใช้สอยได้เนี่ยไปค่อนข้างมากนะครับ retailers เองนะครับหรือร้านค้าต่างๆเนี่ยก็ต้องปรับตัวเพื่อรับกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเยอะ เทรนด์หนึ่งที่เราเห็นชัดเลยก็คือการ introduce โมเดลใหม่ๆ ที่ใช้เงินลงทุนน้อยลง แล้วก็มีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น food truck cloud kitchen หรือว่า pop up store ในแบบอื่นๆนะครับที่มีให้เห็นกันค่อนข้างเยอะมากในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับในส่วนของสัญญาเช่าเอง retailers เนี่ยเขาก็โฟกัสเรื่องรายละเอียดในสัญญาเช่ามากขึ้น โดยเฉพาะที่มันเกี่ยวกับการจ่ายค่าเช่า แล้วก็ด้านความยืดหยุ่นอื่นๆนะครับอย่างเช่นการใช้ GP model ที่มากขึ้น ระยะสัญญาที่สั้นลง หรือแม้กระทั่งเรื่องของที่เกี่ยวกับ force majeure นะครับหรือว่าที่เป็นเหตุสุดวิสัยต่างๆ เรื่องนี้เนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับในการ protect ตัวเองด้วยเหมือนกัน ในด้านของ landlord เองเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ จริงๆ landlord เองเนี่ยถ้าไม่ได้มีการลดหย่อนค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือว่ามีการอะลุ่มอล่วยให้กับผู้เช่าเองเนี่ยก็ทำให้หลายๆร้านเนี่ยในห้างของตัวเองเนี่ยก็ต้องปิดตัวลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของ generosity มันมีเรื่องของความเข้าใจกันระหว่าง landlord กับ tenant เนี่ยเข้ามาเกี่ยวค่อนข้างเยอะในช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับส่วนตัว landlord นะครับที่มีโครงการอยู่ในมือที่กำลังพัฒนาอยู่ก็มีการหยิบขึ้นมาใหม่นะครับแล้วเอามาดูกันใหม่ว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับให้เข้ากับโลก post covid อย่างเช่น tenant mix เราต้องเปลี่ยนไหมหรือว่า offering อื่นๆที่จะทำให้คนกลับเข้ามาเดินห้างกันเหมือนเดิมเนี่ยมีอะไรที่เขาต้อง offer เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับช่วงนี้ landlord ก็ปวดหัวกันพอสมควรนะครับกับการ revise project ใหม่ๆและอีกเทรนด์ล่าสุดที่เราได้ยินกันเยอะมากในตลาดนะครับไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็คือเรื่องของการใช้คริปโตเคอเรนซีมาใช้จ่ายนะครับในการซื้อขายต่างๆหรือใช้บริการต่างๆในเรื่องของ retail นะครับจริงๆตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเซียนคริปโตพอที่จะมาพูดถึง detail ต่างๆให้กับทุกคนฟังได้ว่าเนื้อหามันเป็นยังไง detail เป็นยังไงนะครับก็เลยพูดได้แค่ว่าคงต้องรอดูกันปีหน้าละกันตอนที่เขา implement กันจริงจังแล้วเนี่ยว่ามันจะแพร่หลายขนาดไหนนะครับแล้วก็มันจะประสบผลสำเร็จขนาดไหนแต่แน่นอนมันเป็นอีก marketing channel หนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจมาก ถ้าตลาด retail ต้องปรับตัวบ่อยที่สุดนะครับผมคิดว่าตลาดโรงแรมเนี่ยเป็นตลาดที่ต้องเรียกว่าปรับตัวได้ครีเอทีฟที่สุดแล้วกัน การอยู่กับโควิดโดยไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเป็นเวลาปีกว่าแล้วเนี่ยแล้วก็ต้องสูญเสีย high season ไปหลายครั้งเลยเนี่ยทำให้โรงแรมต่างๆเนี่ยมีโปรโมชั่นออกมาดึงลูกค้าเยอะขึ้นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ staycation work from hotel work from anywhere การลดกระหน่ำ summer sale ต่างๆที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาที่เราเห็นกันเยอะมากนะครับหรือแม้กระทั่งการเอาโรงแรมเนี่ยมาเช่าแบบระยะยาวก็เห็นได้เยอะขึ้นนะครับแทบจะมีโปรโมชั่นใหม่เพิ่มขึ้นมาทุกเดือนทุกเดือนเลยที่เราเห็นกันโรงแรมต่างๆเนี่ยก็ต้องกลับมาพึ่งนักท่องเที่ยวชาวไทยกันหมดเลยนะครับเลยทำให้ตลาดที่เคยมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเป็นหลักนะครับอย่างเช่นเขาใหญ่อย่างเช่นหัวหินเนี่ยฟื้นตัวเร็วกว่าที่อื่นๆอย่างเช่นภูเก็ตนะครับในด้านของตัวเลขของ performance ดูดีขึ้นจากปีที่แล้วเล็กน้อยนะครับโดยถ้าเราดู occupancy rate ของโรงแรมในกรุงเทพเนี่ยของเฉพาะไตรมาส 2 กับ 3 นะครับผมจะไม่เทียบไตรมาส 1 ของปีที่แล้วเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ยังไม่มีโควิดนะครับเฉพาะไตรมาส 2 กับ 3 เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่แล้วปีก่อนเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 10.5% on average แต่ปีนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปถึง 22.6% เลยก็เป็น recovery ที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าเราดูในส่วนของตัวที่เป็น average daily rate หรือว่าราคาค่าเช่าต่อคืนเนี่ยปีนี้เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกไปประมาณ 15% นะครับเหตุผลก็คือเพราะเขาต้องลดราคาเพื่อดึงคนไทยเนี่ยไปเข้าพักให้มากขึ้นนั่นเองก็เป็นการ give and take ที่ทางโรงแรมเขาจำเป็นต้องทำนะครับอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือที่เกิดขึ้นและสำคัญมากก็คือเรื่องของ Phuket Sandbox Model เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการนำท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยกลับมายังประเทศไทยแต่เท่าที่ดูเนี่ยต้องเรียกได้ว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่หลายๆคนคาดหวังไว้นะครับแต่มันก็ทำให้ภูเก็ตมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งในการ recover กลับมานะครับแต่เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เราเห็นอะไรทำให้เราเห็นว่าภูเก็ตเนี่ยสำคัญต่อภาพรวมของการท่องเที่ยวขนาดไหน นะครับโดยที่เป็นที่แรกที่ทางภาครัฐเนี่ยต้องการจะดึงกลับมาให้เร็วที่สุด เพราะว่าภูเก็ตเองเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่เด่นชัดมากๆกับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับถ้าภูเก็ตกลับมาได้แปลว่าความเชื่อมั่นในประเทศไทยเนี่ยกลับมาได้เหมือนกัน และต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้เราเห็นว่า domestic demand นะครับหรือว่านักท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ยสำคัญขนาดไหนนะครับและ balance ที่ดีระหว่างการท่องเที่ยวในประเทศ และการพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมันสำคัญขนาดไหนต่อธุรกิจนี้นะครับอีกเรื่องนะครับก็คือแต่ก่อนเนี่ยประเทศไทยสามารถใช้จุดแข็งของตัวเองนะครับแล้วก็เสน่ห์ของการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกเนี่ย ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาได้นะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ตลาดการท่องเที่ยวและก็โรงแรมของประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าต้องแขวนความหวังไว้กับมาตรการของภาครัฐค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดประเทศเอง หรือว่าข้อจำกัดต่างๆในการ operate โรงแรมเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ อีกตลาดหนึ่งนะครับที่โดนผลกระทบอย่างหนักเลยในปีนี้นะครับก็คือเรื่องตลาดออฟฟิศหรือว่าตลาดสำนักงาน ตั้งแต่เปิดปีมาเนี่ย Net Take Up นะครับหรือว่าเรียกว่าอัตราการเช่าพื้นที่ใหม่เนี่ยติดลบมา 3 ไตรมาสติดต่อกันแล้ว แปลว่ามันมีการลดพื้นที่เช่ามากกว่ามีการเช่าพื้นที่ใหม่นะครับแปลง่ายๆ เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นผลจากที่หลายๆ บริษัทเนี่ยเขาอาจจะแบกรับภาระค่าเช่าไม่ไหวนะครับต้องมีการคืนพื้นที่บางส่วนบ้างนะครับหรือมีการที่ต้องย้ายไปอยู่ตึกที่ถูกลงบ้างนะครับเพื่อลดภาระในช่วงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องนี้เนี่ยทำให้อัตราการเช่าโดยรวมของออฟฟิศในกรุงเทพเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 88%จากปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยก็คือประมาณ 91%นะครับลดลงมานิดหน่อย ในส่วนของค่าเช่าเอง ถ้าเรามองกันแบบ high level มองภาพรวมนะครับ จริงๆ ก็อาจจะไม่ได้เห็นว่ามันมี movement อะไรมาก แต่ว่าก็มีการให้ส่วนลดที่มาในรูปแบบต่างๆ เหมือนกันนะครับ เช่นช่วง rent free period นะครับ หรือ fitting out period ที่นานขึ้น หรือว่ามีการให้ hidden discount อื่นๆนะครับ ขึ้นอยู่กับการต่อรองของ case by case ไป นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่พูดถึงกันค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ new way of working ที่ว่าเมืองไทยเนี่ยเราจะมีการ work from home กันถึงเมื่อไหร่ hybrid working model จะใช้กันเยอะขนาดไหนในประเทศไทย เรื่องนี้ก็เป็น hot topic ขึ้นมาค่อนข้างมาก แต่เท่าที่ผมดูเองเนี่ยจากผลการทำ survey ของทีม Asia Pacific Research ของเราแล้วเนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือ observation ของตัวเองเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยส่วนใหญ่บริษัทก็คงกลับมาทำงานในออฟฟิศกัน แต่คงจะมีบางฟังก์ชันที่ไม่จำเป็นต้องเข้ามาออฟฟิศตลอดเวลานะครับหรือว่าเพื่อที่จะให้ flexibility กับตัวพนักงานนะครับอาจจะมีการให้โควต้าว่าโอเค work from home ได้กี่วันต่อเดือน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับให้กับพนักงานที่อาจจะอยาก work from home บ้างในแต่ละเดือนนะครับเพื่ออาจจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายของบริษัทไปด้วยอีกทางหนึ่งนะครับอีกเทรนด์ที่มาแรงก็คือเรื่องของ ESG นะครับหรือว่า Environment Social and Governance ที่เน้นเรื่องความมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นของบริษัทต่างๆนะครับและการที่หลาย ๆ บริษัทในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเริ่มมีการตั้งเป้าเรื่อง Net Zero หรือ Carbon Neutrality แล้วเนี่ยครับ ทำให้ตึกออฟฟิศใหม่ๆ ต้องคิดเรื่องนี้กันมากขึ้น ว่าตัวเราเนี่ยจะรองรับเทรนด์นี้ได้ยังไงบ้าง นอกเหนือจากที่เคยมองแค่เรื่องเราจะเป็น LEED Certified หรือเปล่าเหมือนแต่ก่อนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยทำให้ตึกใหม่ๆที่กำลังก่อสร้างเนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องนี้มากหน่อยนะครับ เพราะว่ามีการ introduce เทคโนโลยีต่างๆ ให้มันเหมาะกับเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าตึกเก่าๆเองเนี่ยก็จำเป็นต้องปรับตัวด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยการแข่งขันที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตเนี่ยอาจจะทำให้คุณแย่ไปเลยก็ได้ และนี่ก็คือบทสรุปนะครับภาพรวมของตลาดอสังหาของเมืองไทยในปี 64 นี้ ยังคงต้องจับตามองกันว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นหนังม้วนใหม่ หรือเป็นหนังม้วนเก่านะครับ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องของโอไมครอนเข้ามาหลายๆตลาดก็เริ่มหวั่นๆกันแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็คงต้องจับตามองกันต่อไป ในส่วนของ CBRE เองนะครับแผนกวิจัยของเราเนี่ยก็กำลังจะจัดตัว Market Outlook Online Event ในช่วงต้นปีหน้านะครับเหมือนที่เราเคยจัดขึ้นทุกๆปีที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญจาก sector ต่างๆ ภายใน CBRE เองเนี่ยมาพูดถึงทิศทางของตลาดกันในปี 2565 ว่าจะเป็นยังไง ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยาก recap รายละเอียดของแต่ละ sector ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในปีนี้ ก็ลองย้อนกลับไปฟัง EP ก่อนๆที่ผมได้พูดไว้แล้วได้นะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันใน The Highlighter from CBRE กับผมจอบรัฐวัฒน์แล้วพบกับการอัปเดตเทรนด์ตลาดอสังหากันได้ใหม่ในปีหน้านะครับ ส่วนปีนี้ก็ขอให้พักผ่อนให้เต็มที่เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ
The Highlighter from CBRE อสังหาจะเป็นเรื่องใกล้ตัวและเข้าใจง่ายมากขึ้น